พอพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะดังนั้นทางรองนายกรัฐมนตรีวันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่นั่งหัวโต๊ะการประชุมครม.รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเลยออกมาตอบพรรคก้าวไกลบอกว่าไม่ใช่พรรคเดียวหรอกนะที่น่าเชื่อถือหลังจากที่เมินเข้าร่วมคณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยบอกว่าต้องแก้เสร็จใน4ปีแล้วก็ย้ำว่าไม่แตะหมวด1และหมวด2โดยเชื่อว่าสังคมนั้นไม่มีปัญหาแล้วก็สวนกลับคุณจตุพรไปบอกว่าย้ำชัดๆเลยนะว่าไม่มีการลักไก่กฎหมายอภัยโทษช่วยทักษิณค่ะติดตามเรื่องนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญ 2560 ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการนัดแรกกรณีที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการจะทำให้กระทบความน่าเชื่อถือของคณะกรรมการชุดนี้หรือไม่ นายภูมิธรรมบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีหลักประกันความน่าเชื่อถือวันนี้เราพยายามเชิญทุกฝ่ายมากที่สุดอยู่แล้วในคณะกรรมการก็มีตัวแทนจากพรรคฝ่ายค้านเข้าร่วมจากทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคไทยสร้างไทยยืนยันว่าความน่าเชื่อถือไม่ได้อยู่ที่พรรคไหนเข้าหรือว่าไม่เข้าแต่ความน่าเชื่อถือคือบุคลากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมดที่เราได้เชิญมา เมื่อถามว่าการที่พรรคก้าวไกลไม่เข้าร่วมเพราะเป็นเกมหวังดิสเครดิตให้คณะกรรมการไม่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายใช่หรือไม่นายภูมิธรรมตอบว่าไม่อยากให้คิดเช่นนั้นตนเคารพในสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายที่อยากจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมแต่รัฐบาลแสดงความจริงใจดึงทุกฝ่ายเข้ามาและทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใส เมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าต้องสำเร็จภายใน4ปีที่รัฐบาลนั้นมีวาระอยู่แล้วก็ตั้งเป้าว่าต้องทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงประเด็นที่ว่าความคาดหวังให้รัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยนะคะได้รับการยอมรับเหมือนรัฐธรรมนูญปี 40 นั้นจะเป็นไปได้หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่ารัฐธรรมนูญที่จะได้มาเนี่ยจะเป็นรัฐธรรมนูญที่สอดรับกับสถานการณ์ปกติและเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดโดยสอดคล้องกับความคิดเห็นที่ประชาชนปรารถนาแล้วก็ขอย้ำว่าการดำเนินการรอบนี้จะไม่แตะหมวด1หมวด2และพระราชอำนาจที่มีอยู่ในมาตราต่างๆซึ่งถือเป็นความปรารถนาของคนส่วนใหญ่ในสังคมและไม่คิดว่ามีส่วนไหนของสังคมที่มีปัญหากับหลักการข้อนี้ค่ะคุณภูมิธรรมก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยนะคะบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันเดียวกันนี้เนี่ยจะออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไปเพื่อให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกพ้นโทษคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าไม่รู้มีสื่อไปเอาข่าวมาจากไหนทำให้สื่อมวลชนตอบกลับว่านายจตุพรเนี่ยแหละเป็นผู้ที่ออกมาพูดก็เลยทำให้นายภูมิธรรมเนี่ยกล่าวยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีเดี๋ยวดูวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีได้